แสงสว่างขวัญดาวน้อมกราบนมัสการพ่อครูด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ การที่เราตัดเล็บ ฟังดีๆนะตอนนี้เดี๋ยวต้องทวนอันนี้ก็คงจะต้องทวนอีกที การที่เราตัดเล็บส่วนที่งอก ของเราแล้วทุกข์ พ่อครูว่า เรายึดส่วนที่เป็นพีชะของเราว่าเป็นกาย ลูกเข้าใจถูกลูกเข้าใจได้ นะแต่กรณีที่มีคนมาตัดต้นไม้ ทำลายผักของเราแล้วเราก็ทุกข์ จะถือว่าเรายึดต้นไม้ผักยึดผักยึดพีชะว่าเป็นกายได้หรือไม่คะได้ถูกต้อง ไปยึด นอกตัวตนด้วยซ้ำ ไปยึดเอาโลกทั้งโลกว่าฉันจะต้องเป็นเจ้าโลกนี่แหละ คุณโง่ อาตมาไม่ได้ว่าเขาไอ้โง่นะ คุณโง่ นะ เห็นไหมเขาจะยึดอย่างนั้นแล้วเขาก็ทำจริงๆจังๆใช่ไหม นะอย่างเงี้ย มันนอกกายตั้งไกลเลยมันไม่ใช่มันเป็นของคนอื่นมันเป็นส่วนอื่นไม่ใช่ส่วนติดที่ตัว กายจะต้องสัมผัสอยู่ที่ตัวเอง กายต้องมีสัมผัส กายหมายถึงสภาพต้องสองอย่างใช่ไหม ต่างกับเทวะ เทวะก็แปลว่าสอง เทวะนั้นอันอื่นก็ได้ แต่กาย ต้องมีผัสสะ ติดอยู่ที่ตัวเรานี่คือนัยยะสำคัญที่มันต่างกันในประเด็นหนึ่ง นะ จะยึดว่าเป็นพีชะเป็นกายได้หรือไม่ก็ได้ลูกยังสับสนว่าต้นไม้กับผักเป็นพีชะหรืออุตุ อ้าวไขอีก สงสัยว่า นะต้นไม้นี่เป็นพีชะหรืออุตุกันแน่ ไขความมาตั้งหลายทีแล้ว เนี่ยผลไม้ในไม้ มันกองอยู่คือหน้าเวทีนี่โอ้โหเต็มหน้าเวทีเลยนี่กองเจ้งเพ่งเลย ผลไม้ กองอยู่ที่นี่ผลไม้อยู่เนี่ย ถามพวกเราว่าอันนี้มันเป็นอุตุหรือมันเป็นพีชะ มันเป็นอุตุแล้ว ตัดออกมาจากชีวะจากต้นมันแล้ว มันมาเป็นอุตุแล้ว นะมาเป็นอุตุแล้วตัดออกมาจากต้นจากพีชะแล้ว แต่ถ้ามันยังอยู่ที่ต้น มันเป็นพีชะ นะ ทีนี้สอน เราไปยึดว่าไอ้ผลไม้นี้ไอ้ที่เป็นอุตุนี้ด้วยไปยึดว่ามันเป็นเรา มันเป็นมีกายแล้ว ทั้งที่มันเป็นอุตุมันไกลไปตั้งไกล มันไม่ใช่เราเลย มันไม่ใช่ยังติดอยู่กับที่ตัวเรา อยู่ที่ร่างกายสรีระของเรามันออกไปจากสรีระของเราแล้ว มันไม่ใช่สรีระของเราด้วยซ้ำไปพืช แต่เราไปยึดว่ามันเป็นเรา นะ ผู้หญิง รักผม คนมาตัดผมไป เป็นของเรา เขาตัดผมไป เอาผมไป นั่นเป็นของเรา นะ เล็บ ของเรา มันหักหลุดออกไปแล้วอ้ายตาย มันหลุดไปไม่เป็นเรา แต่ยังยึดว่าเป็นเราเจ็บปวดโอ้ยใครมาทำเล็บฉันเสียถ้าตัวเองทำหักทำพัง ก็ เจ็บใจตัวเองคนอื่นมาทำหักแล้วว่าเอากับเรื่องเลยนะ ดีไม่ดีโอ้โหเล็บคนที่ทำว่าอย่างสวยเลยนะทำรักษา ใครมาทำหักทำพัง ดีไม่ดีถึงฆ่ากันก็ได้นะ <laughs> มันหนักหนาสาหัสมันยึดจัดมันจะเป็นขนาดนั้น อย่างนี้เป็นต้น เอาเดี๋ยวจะขยายต่ออาตมางานพุทธาภิเษกนี่จะอธิบายเรื่องกาย พุทธาภิเษก ปลุกเสกเนี่ยขออภัย อาตมาก็มันสัญญาอันนี้ประหลาดหน่อยมันไม่ได้แม่นไม่ได้ตั้งใจแต่มันงานคล้ายๆกันปลุกเสกพุทธาภิเษก นะ เตรียมไว้แล้วจะอธิบายเรื่องกายบอกไปก่อนนะ เพราะว่าเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์นี่ ประชาธิปไตยจะอธิบายก่อนจะถึงนี้แต่ก็จะอธิบายต่อเศรษฐศาสตร์ประชาธิปไตยแต่ว่า ช่วงนี้อธิบายนี้ก่อน ในงาน ปลุกเสกหรือประชาธิปไตยปลุกเสกในงานปลุกเสกพระแท้ๆ ตั้งใจเตรียมไว้แล้วอธิบายเรื่องกาย นะ